ว่าจะคัดเสร็จแล้วรีโมท สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ดูนะคะผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีนค่ะเก็บมาจากสวนหลังบ้านนะคะเพราะว่าหน้าร้อนเราจะปลูกผักบุ้งได้นะคะดูนะคะว่ามันอวบอันต้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ กินไม่ทันค่ะเพราะว่ากินคนเดียว ลูกเต้าอะไรเงี้ยเขาก็กินผักบุ้งไม่เป็นนะคะ จะแจกชาวบ้านแถวนี้นะคะไม่มีใครกินเป็นเลยค่ะขนาดให้ฟรีนะคะ วันนี้ดิฉันก็เลยจะมาเสนอวิธีถนอมผักบุ้งให้เก็บไว้ได้กินนานเป็นปีๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยนะคะ วิธีนี้นะคะดิฉันลองทำมาแล้วค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะ มาเริ่มทำกันเลย ใช้ฟอยล์นะคะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อผักบุ้งกันนะคะ ผักบุ้งนะคะมันทั้งยาวทั้งใหญ่เราก็ฉีกไปเลยนะคะสัก2แผ่นนะคะ เพราะว่าแผ่นเดียว น่าจะไม่พอกับความยาวของผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะฉีกไปเลย2แผ่น มาต่อกันนะคะ เราก็เอาผักบุ้งนะคะเราจะแบ่งครึ่งนะคะไม่ทำทีเดียวหมดนะคะเพราะว่ามันจะ เยอะเกินไปนะคะ ดูนะขนาดเอาฟอยล์2แผ่นเรายังจะห่อไม่รับเลยนะ เอา3แผ่นดีกว่าเนาะ ใช้ฟอยล์นะคะ3แผ่นค่ะต่อกันนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะเราจะทำ ทีละครึ่งนะคะเพราะว่ามันเยอะเกินเนาะ นี่ ทำแค่ทีละครึ่งพอนะคะ เหลือเยอะอยู่เลยอะ นี่ใช้ฟอยล์ห่อไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะนี่ห่อที่1นะคะเดี๋ยวเรามาทำห่อที่2กันเลยเนาะ ห่อที่2อยู่เมืองนอกนะคะมันก็ต้องรู้จักวิธีถนอมอาหารเนาะเพราะว่าผักบุ้งนะคะถ้าซื้อเขากินนะคะ กิโลหนึ่งนี่แพงมากเลยค่ะ ดูนะคะได้2ห่อใหญ่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะผักบุ้งนะคะห่อใส่กระดาษฟอยล์นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบในเตาอบนะคะด้วยอุณหภูมิ350องศาเซลเซียสค่ะเดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ แกะฟอยล์นะคะแกะฟอยล์เปิดออกนะคะพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาย้ำวิธีและขั้นตอนการทำอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะขั้นตอนแรกนะคะนำผักบุ้งนะคะมาล้างให้สะอาดค่ะจากนั้นเราก็จะนำผักบุ้งนะคะมาห่อด้วยฟอยล์นะคะ มาห่อด้วยฟอยล์นะคะแล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ350องศาเป็นเวลา20นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเปิดฟอยล์แบบนี้นะคะทำให้ผักบุ้งของเราเนี่ยค่ะเย็นค่ะ พอผักบุ้งเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ถุงนะคะ นี่ค่ะเป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะคะนำแช่ไว้ในช่องแข็งนะคะ สำหรับดิฉันนะคะจะปลูกผักสวนครัวนะคะได้เฉพาะหน้าร้อนนะคะเพราะว่าหน้าหนาวมันจะมีหิมะตกเนาะเพราะฉะนั้นวิธีถนอมอาหารและเก็บผักบุ้งไว้ กินได้นานๆดิฉันก็จะทำวิธีนี้นะคะพอเรานึกอยากกินผักบุ้งลวกจิ้มน้ำพริกนะคะเราก็ นำออกจากช่องแช่แข็งนะคะแล้วก็ให้มันละลายก่อนเนาะจากนั้นเราก็เอามาลวกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ตำน้ำพริกกิน หรือไม่เราก็นำมาผัดหรือไม่ก็ทำแกงเทโพก็อร่อยนะคะมันอาจจะอร่อยไม่ 100% เนาะเหมือนผักบุ้งสดๆแต่สำหรับชีวิต คนอยู่เมืองนอกอย่างเราๆเนาะ นี่แหละคือวิธีที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าจะไปซื้อกินมันก็แพงเนาะ ค่ะดิฉันหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ